แล้วก็ อีกหนึ่งข่าวใหญ่ช่วง weekend ที่ผ่านมาฮะตัว TASCO เนี่ยก็ได้รับอนุญาตให้นำเข้าน้ำมันหรือก๊าซในจากเวเนซุเอลาได้อีกครั้งนะฮะซึ่งอย่างที่เราให้ฟังเมื่อกี้ว่าน้ำมันจากเวเนซุเอลาเนี่ยสามารถกลั่นยางมะตอยได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ ครับ
เมื่อเทียบกับแหล่งน้ำมันโคลัมเบียที่เขาใช้อยู่ในปัจจุบัน
อ่า ใช่ก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีณตอนนี้นะครับก็คือให้เวลาในการนำเข้าเนี่ยได้6เดือนนะครับซึ่งเราก็คาดว่าในระยะเวลาเนี้ยอาจจะใช้เวลาเจรจาสัก
อืม
เดือน 2เดือนอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราเชื่อว่า
2 เดือน
TASCO เนี่ยน่าจะตุนน้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับก็1ก็คือตุนในคลังของเขาเองแล้วก็น่าจะเช่าเรือ
ฮะ
FSU นะครับ Floating Storage Unit นะครับก็จะเป็นเรือสำหรับกักน้ำมันโดยเฉพาะนะครับผม
คือ
อัน
มันมีเรือขนน้ำมัน
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นบางทีเราอยากจะซื้อน้ำมันแล้วมาตุนเนี่ยแต่เราไม่มีคลังเก็บน้ำมันเนี่ยเขาก็จะไปเช่าเรือพวกนี้ฮะแล้วก็เอาน้ำมันไปใส่ไว้เรือแล้วก็ปล่อยให้เรือมันลอยเคว้งอยู่ในทะเลเนี่ยฮะพอจะใช้ไหมก็ค่อยเอาเข้าฝั่งแล้วก็ดูดเข้ามาใช้นะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็บางคนที่เขาเก็งน้ำมันหรือเขาซื้อน้ำมันเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้กันเยอะเพราะว่าเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่เพราะเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีมากแล้วก็คน
ครับ
trading อะไรมันก็เลยแบบไม่ได้เยอะมากนะฮะ
ครับจริงๆถ้าตอนที่เกิดโควิดนะครับไอตัวดัชนีค่าระวางเรือของ FSU มันพุ่งสูงมากเพราะว่า
ไม่มีเรือ
มันไม่มีที่จะเก็บคือน้ำมันมันไม่มีความที่ต้องการนะครับผมก็เลยไปเช่า
น้ำมันมันเต็ม อ่าฮะ
FSU ไปเก็บไปส่งไปไว้ตรงนั้นนะครับก็ตรงนี้เนี่ยน้ำมันดิบเวเนซุเอลาเนี่ยถามว่ามันดีกว่าขนาดไหนเนี่ยก็คือเขากลั่นได้ตัวแอสฟัลต์หรือยางมะตอยเนี่ย 71-74% นะครับคือยิวเนี่ยเยอะกว่าประมาณ
อ่าฮะ ฮะ
10% เลยนะครับเทียบกับแหล่งปัจจุบันโคลอมเบียที่
อืม
62% นะครับเพราะว่าไอ้ตัวน้ำมันตรงนี้มันเป็นน้ำมันแบบหนักครับพี่ฟุก
อืม
น้ำมันหนักก็คือมันจะมีค่าไฮโดรเจน to carbon เนี่ยน้อยนะครับก็เหมาะสำหรับการกลั่นตัว
ฮะ ยางมะตอย
ยางมะตอยเลยนะครับ
ซึ่งพอเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าสมมติเขาอยากได้ ยางมะตอยสมมติเท่านี้หน่วยเมื่อก่อนเขาใช้โคลัมเบียต้องใช้น้ำมันเท่านี้หน่วยเนี่ยแต่พอมาใช้เวเนซุเอลาก็อาจจะต่ำลงเพราะมันกลั่นได้ยิวเยอะขึ้นนะฮะต้นทุนก็จะดีขึ้นไปอีกนะฮะ
ใช่ อันนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเหมือนกันกับพื้นฐานต้องถามพี่ฟุกว่าเราอัปเกรดเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ใช่ เพราะ ใช่เพราะฉะนั้นพอเรื่องนี้มันค่อนข้างสำคัญใช่ไหมฮะแล้วก็แบบมี Impact ค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็เลยอัปเกรดมาจากถือมาเป็นซื้อนะฮะราคาเหมาะสมเราให้ไว้ที่25บาท ก็ถือว่ามี upside ค่อนข้างเยอะนะฮะเราคิดว่าเรื่องนี้มันค่อนข้าง Impact กับพื้นฐานอย่างมีนัยสำคัญนะฮะแล้วหุ้นเนี่ยมันลงมาเยอะนะจาก21ลงมาเลยแบบ15บาทนะฮะถึงแม้มันจะเริ่มฟื้นมาหน่อยเนี่ยแต่ว่าผมว่าจากเรื่องข่าวเนี่ยหุ้นน่าจะไปต่อได้อีกนะฮะก็ อัปเกรดมาเป็น buy นะฮะ target price 25 บาทนะฮะ
ครับแล้วก็อันนี้มาดูภาพนะครับก็คือช่วงที่ผ่านมาตอนที่เปลี่ยนแหล่งน้ำมัน crude เนี่ยเซลล์เขาก็ drop ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับยอดขายเนี่ยก็เหลือแค่ประมาณสัก1.2
อือฮึ
ตันล้านตันต่อปีนะครับจากเดิมเนี่ยที่เคยขายได้แบบ2.2 ล้านนะครับในช่วงที่นำเข้าตรงนั้นตรงนี้เรามองว่าถ้าเกิดนำเข้าน้ำมันเวเนได้เนี่ยบริษัทก็น่าจะเร่งตัวยอดขายขึ้นมาได้นะครับผมเพราะว่า
ฮะ อือฮึ
yield มันก็ดีขึ้น gross margin ก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับ
ฮะแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะ ลดราคาลงหน่อยหนึ่งเพื่อให้กระตุ้นยอดขายได้ด้วยนะฮะ
ครับแล้วก็ภาพทางด้านขวาเนี่ยตัว
ซึ่ง
forward PE เนี่ยจริงๆก็ต่ำกว่า1 standard deviation อีกนะครับเราให้ตัว
ฮะ
average ที่ 11 เท่าเนี่ยอันนี้อยู่ประมาณแค่ 8 เท่าเองนะครับก็
ก็ถือว่าไม่แพง
upside ก็ เยอะเหมือนกันนะครับผม
ฮะเอาจริงต่อให้ไม่ต้องถึงไปถึงระดับ average เนี่ยแค่ขึ้นมาระดับแบบลบ 0.5 standard deviation ก็ถือว่าราคาหุ้นก็มี upside เยอะแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าราคานี้ผมว่าน่าสนใจฮะ
ครับแล้วก็อันนี้มาดูข่าวทางเวเนซุเอลานะครับในด้านการเมืองเขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ล่าสุดก็คือมีการเลือกในส่วนของผู้นำฝ่ายค้านนะครับซึ่งก็นับคะแนนไป
อืม
26% เนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เลือกเป็นคุณมาชาโดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงในภาพเนี่ยแหละครับผมก็ อันเนี้ยมี implication นิดนึงนะครับผมตรงที่ว่าถ้าเกิด มันอาจจะดู threaten กับมาดูโรที่เป็น
ผู้นำตอนนี้
ผู้นำตอนนี้นะครับก็คือกลัวว่าเดี๋ยวจะเสียบัลลังก์หรือเปล่าเพราะเขาตอนนี้อยู่มา2สมัยและสมัยละ6ปีนะครับเดี๋ยวจะเลือกตั้งครั้งที่3ของเวเนซุเอลาเนี่ยก็จะเป็นปีหน้านะครับผมแล้วก็กว่าจะได้นายกก็ประมาณสักปี
ฮะ ฮะ
2025 เดือนมกรานะครับก็ตรงนี้คือที่สหรัฐเนี่ยเขาผ่อนคลายให้นำเข้าน้ำมันได้เนี่ยหนึ่งในข้อเรียกร้องก็คือให้การเลือกตั้งเนี่ยมันมีความโปร่งใสมากขึ้น
อือฮึ
นะครับซึ่งถ้าเกิดมาดูโรรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจจะไม่ได้หรือเปล่า
คู่แข่งมาแรงอะไรเงี้ยฮะ
อะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับว่า จะไปทำแบบเดิมนะก็คือไม่ให้นักข่าวอะไรเข้ามาตรวจสอบเพราะเวลาเลือกตั้งเนี่ยเขาต้องมีฝ่ายที่เป็นอิสระมาเข้ามาดูด้วยนะฮะ
มีคนไป เออ เพราะฉะนั้นก็เรื่องเวเนซุเอลาเนี่ยอาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่นะเพราะฉะนั้นตัว TASCO เนี่ยถ้าจะซื้อถือเนี่ยอาจจะต้องคอยเช็คข่าวเวเนซุเอลาด้วยมึงนะครับคือแบบว่าเขาให้6เดือนก็จริงตุนน้ำมันก็ได้คงตุนได้ระดับหนึ่งก็จริงนะฮะแต่ว่าระยะปานกลางระยะไกลๆเกิน6เดือนไปเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการเมืองเรื่องในเวเนซุเอลาเข้ามาอีกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าซื้อแล้วถือเนี่ยอาจจะต้องคอยติดตามรายการเราเป็นระยะระยะนะฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังถ้าเกิดแบบมันมีความเสี่ยงเรื่องเวเนซุเอลามันอาจจะโดน
ครับ ครับ
sanction อีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ระยะสั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีผมว่าเล่นก็เล่นไปก่อนได้นะฮะ